ใช่เหรอวะ
วิ่งอย่างนี้อินทรี
โอ้ย
ใช่เหรอวะ
โหบูลลี่บูลลี่เก่ง
ใส่เต็กเล่งจะแดก
วิ่งอย่างเงี้ยอินทรียังไงก็ใช่อินทรี
ไม่ใช่ทำไมมันมาง่ายกะ
อื
หูช้าง
ม
อืมไม่ใช่ไม่ใช่อินทรียังไงก็อินทรีฉลวดปื๊ดปื๊ดปื๊ดเนี่ยอินทรี
ใช่ติ๊กเวทอ่ะ
ไม่ใช่
แคทแคท
เหยื่อแคส
แคสมันกินเหยื่อแคส
แขนจนแขนจะหลุดคอเคล็ดไปแล้วเนี่ย
อืมเมื่อคืนก็เคลี้ยงเป็นหมื่นไม้แบบนี้นะ
เกี่ยวปลาป่ะ
พี่เรื่องพี่เรื่องเอาตะขอเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อมัน
เกี่ยวดีกว่า
นี่เดี๋ยวให้ตาเกียบ
ผมเกี่ยวเองดีกว่าพี่ผมเกี่ยวเองดีกว่า
กล้องกล้องกล้อง
ก็ออนอยู่ครับ
พอแล้วขออีกตีกับพ
มาแล้ว
Fish on fish
อแล้ว
ดำขาวดำขาวใช่ใช่
on
น่ะใช่
ใช่
ดำขาว
กิโลกิโล
ไซส์ไหน
โอ้ย
ตบมือสิครับนี
สองโลครึ่ง
่
สามสามสาม
ขอน้ำปลาหน่อยนะ
อืมแช่แชมป่า
มีเมนูอีกแล้ว
ไม่ไม่
เมนูอีกแล้ว เดี๋ยวก็ปืดหน้าเรือ
มีเมนูอีกแล้ว
เฮ้ยจักรพันธ์ตรงนี้แหละ
อืมเดี๋ยวไปรอดสายหมอนนะ
แช่น้ำปลาทองหล่อนี่ชุดละสองร้อยห้าสิบนะ
เดี๋ยวไปรอดสายหมอน เดี๋ยวรอดท้องเรือ ให้ถือตำแหน่งเดิมไว้มันไว้ดึงกลับมา
ใช่ ผมเห็นมันจะรอดได้ท้องเรือ
ดึงกลับมาเอ่อหลังไว้หลังไว้ตามตามไว้ตามตามมามาเนี่ย
เดี๋ยว
เฮ้ย โดนกัดขาดท่อนเลย
อุ้ย
ขี้เหรอ
โอ้ยจะได้
นู่นไงข้างล่าง ไอ้สัตว์ดำอยู่ข้างล่างตัวเบลอเลย
อะ
สัตว์ยักษ์สัตว์ยักษ์
ตามดิตาม
นี่เห็นแล้วเห็นแล้วตามนู่นนู่นสัตว์ดำอยู่ข้างล่างเฮียยังว่าอยู่เลยสัตว์ดำอยู่นั่นน่ะนั่นน่ะสัตว์ดำอ่ะ
เออ
นั่นน่ะเห็นแล้วเห็นแล้วนั่นน่ะ
เออ
เอา
อ๋อ
ไอ้สัตว์ดำเลยตีไม่แดงเลย
โอ้ยอุตส่าห์ได้ตัวเบลอเธอ
กูจะเอาให้ทั้งตัวถ่ายรูปก็ไม่
โอ้
ถ่ายรูป
ได้อีก
ย
โครงการคนละครึ่ง
ไปครึ่งเลย
แม่งเอ้ยปลาตั้งเยอะไม่กัด
เห็นตัวเลย
เห็นเห็นเมื่อกี้ผมก็เห็นอยู่
เห็นไหมยาวๆเท้าดำนะ
ใช่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
แหมเร็วจริงๆ
พี่พานเอาอีก
เฮ้ยแค่เปล่า